นี่นะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะทุกคนดูรั้วครูพรนะคะ กินได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือผักขี้เหล็กนะคะ แนวรั้วทั้งหมดเลยนะคะ ยาวเท่ากับ พื้นที่ของบ้านเลยนะคะ มีเท่าไหร่ก็ปลูกเท่านั้นความยาวนะคะ จะมีสองสายพันธุ์นะคะ จะสังเกตว่าสีเขียวก็ใบสีเขียวก้านก็เขียวด้วยเห็นไหมคะ ก้านก็สีเขียวด้วยนี่ดูอันนี้ใกล้ๆเนาะนี่เห็นไหมคะก้านก็เขียวนะคะใบก็เขียวนะคะ นี่ไงนะคะอันนี้คือยอดสีแดงนะคะทุกคนเมื่อกี้ยอดสีเขียวเห็นไหมคะอันนี้สีแดงนี่ก้านเขาก็แดงด้วยนะคะเนี่ยสังเกตได้นะคะ ก้านก็แดงด้วยนะคะแล้วก็ใบก็ค่อนข้างจะออกสีแดงนิดๆชมพูหน่อยๆนะคะนี่นะคะสังเกตก้านเขาเห็นไหม เราต้องหมั่นเก็บนะคะเพราะว่าไม่งั้น ถ้าเราไม่เก็บไม่ตัดยอดมันก็จะไม่แตกใหม่นะคะไม่งอกออกมาใหม่นะคะดังนั้นเราต้องหมั่นเก็บยอดแล้วก็แต่งกิ่งไปด้วยนะคะทุกคนเนาะถ้ากิ่งมันสูงมันยาวเราก็ต้องตัดทิ้งนะคะก้าครูพร เต็มแล้วนะคะที่เหลือก็คนละตะกร้าตะกร้านะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ขนเข้าไปในตัวบ้านนะคะแล้วเราก็ไปลงแขกนะช่วยกัน รูดใบนะคะรูดใบอ่อนออกมานะคะแล้วก็ต้มนะคะต้มเสร็จแล้วก็พอมันเย็นแล้วก็ บรรจุใส่ถุงนะคะแล้วก็ส่งตลาดนะคะทุกคนเนาะนะคะครูพรก็จะเก็บผักขี้เหล็กนะคะวันนี้นะคะ มาช่วยครูพรเก็บขี้เหล็กหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวจะเก็บที่ขี้เหล็กนะคะ ต้มนะคะแล้วก็ส่งแม่ค้านั่นเองนะคะแต่งกิ่งไปด้วยนะคะทุกคนเนาะถ้ากิ่งมันสูงมันยาวแล้วก็ต้องตัดทิ้งนะคะผักขี้เหล็กนะคะยอดขี้เหล็กนะคะซึ่งอยู่นอกรั้วนะคะในบ้านเราเป็นทางนู้นนะคะจำได้ไหมถ้าใครเป็น FC พันธุ์แท้จะเห็นรู้นะคะว่าบ้านเราเป็นยังไงนะคะนี่อันนี้นอกรั้วนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็จะปลูกตามแนวรั้วเนาะแนวรั้วนะคะเป็น ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะทุกคนนู่นพี่เคยเก็บแล้วนะคะเราก็จะมาลงแขกกันเก็บนะคะเก็บใส่เข่งนะคะเราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ ประมาณ เก็บ อย่างช้านะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะหรืออย่างเร็วก็3วันครั้งนะคะเนื่องจากว่า มันเยอะนั่นเองนะคะเดี๋ยวนะควรจะแพนกล้องไปให้ดูนะคะ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะนู่นเลยนะคะแนวรั้วทั้งหมดเลยนะคะนู่นเลยนะคะ จนถึงนู่นเลยเห็นไหมเห็นไหม นี่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นประตูบ้านพี่สาวเนาะนู่นเลยนะคะตรงไปนู่นจนสุดนี่นะซูมนะคะนู่นเลยนะคะจนถึง แนวรั้วที่เป็น ซีเมนต์ตรงนู้นเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ก็จะมี แก้วมังกรด้วยนะคะ แจมๆกันอยู่นะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เยอะมากๆเลยก็เก็บอย่างนี้นะคะ เพราะว่า แม่ค้าเขาต้องการนะคะเขาก็จะสั่งเราประจำนะคะสำหรับ ใบขี้เหล็กต้มนะคะ แต่เราต้องต้มให้เขานะคะนี่เห็นไหม นี่นะคะ เวลาเราจะต้มนะคะ เราก็ไปเลือกนะคะเลือกเฉพาะ ที่มันอ่อนสาธิตนะคะเราจะเริ่มเด็ดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เลยนะคะกิ่งข้างล่างพวกนี้นะคะ ที่เหลือนะคะ เราก็เอาทิ้งไปหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะไปทำปุ๋ยหมักนั่นเองนะคะ รวมถึงกิ่งของมันนะคะ เอามาเป็นเข่งแบบนี้เลยนะคะ เข่งใหญ่มาก นานมาอีกแล้วตะกร้าควนอยู่นี่ <laughs> ยังไม่ได้เก็บนะคะก็จะโม้ก่อนนะคะ ถึงจะเก็บนะคะนี่ตะกร้าเราอยู่ตรงนี้นะคะ วันก็จะไม่ใช้กรรไกรนะใช้มือเด็ดเลยนะคะวันก็คงจะไม่ต้มไม่เด็ดให้ดู เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ซ้ำๆนะคะทำแบบนี้ทำคลิปไปแล้วล่ะนะคะ แต่วันนี้ก็จะพามาช่วยกันเก็บนั่นเองนะคะ เรื่องของเรื่องคือจะได้มีเพื่อนนะคะ จะได้มีเพื่อนเก็บนะคะ ก็เลยมาทำคลิปนะคะ ทุกคน มองเห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะนี่นะคะวันก็จะอย่างนี้เลยนะคะ เด็ด นี่นะเด็ดตรงนี้นะคะ ฟืบ นี่นะคะ เด็ดอย่างนี้เลยเนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ เด็ดแบบนี้เลยแล้วก็ ใส่ตะกร้าของเรานะคะ ตะกร้าใครตะกร้าเรานะคะ วันวันหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสวนนะคะ ไม่ได้ว่างหรอกนะคะ ทุกคนเนาะก็กว่าจะได้ไปแว้นบ้านเพื่อนๆก็นู่นเลยนะคะ ก็เที่ยงบ่ายนู่นเลยนะคะ ก็นานๆถ้าเกิด วันไหนทำงานสวนเสร็จไวก็ได้แว้นไวนะคะ แต่วันนี้ ก็หลายอย่างอยู่เนาะนี่นะเราก็จะเด็ดวันก็ใช้ เด็ดเอากิ่งมันแบบนี้นะคะ จริงๆก็ใช้กรรไกรก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็ยอดมันยังไม่สูงมากนะ ถ้าสูงมากเราก็จะใช้กรรไกร แต่งกิ่งไปในตัวนะคะ ถ้ายอดมันสูงนะคะ แต่บังเอิญยอดมันแค่นี้เองนะคะ ก็เลยใช้ทำแบบนี้นะคะ ลิลินะคะ ที่ภาคอีสานเขาเรียกลิเอาเนาะก็คืออย่างนี้แหละนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ การลินะคะ ภาคอีสานเรียกลิ คนนึงออกมาแล้วนะคะ พี่สาวออกมาเก็บเลยนะคะ งานครัวเสร็จแล้วมาช่วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องสาวก็จะออกมาอีกจะได้เสร็จไวๆเพราะว่ามันยาวมากนะคะ ทุกคน ยาวมากๆ ปลูกเยอะยาวเลย แนวยาวเลย